ตอนแรกนะลมมันแบบว่าลมมันเงียบไปถึงมันกว่าแล้วเป็นแรงแดงเลยแดงเหมือนไฟไหม้หนังเล่ไปทางนู้น เมื่อไฟไหม้แต่ว่าโคลนนั้นดังเหมือนว่าดังอยู่แค่แค่นิดเดียว ถึง ใบไม้นี่ไม่ไหวเลยถึงอย่างว่า กว่าเล็บหน้ากลัวจังแรงแดง ก็นอนไหวข้าไปนอนข้าไปถึงนั่งนั้นตอนนั้นนั่งเล่อยู่นานแล้วนะ เพราะว่าไปนั่งไม่ทันไหนนอนที่ลมมาถึงเบื้องมันปลิวดังเปร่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 งฉันฉันก็เรียกโลกนะบอกว่าโลกไปไป ไปถึงพอก็ว่าเนี่ยไปอยู่ใต้ทุนฉันว่าไม่ได้ไม่อยู่ใต้ทุน ไปไปบ้านหน้าบ้าวเนี่ยบ้านข้างๆเนี่ย แต่ตอนเปล่าเนี่ยมันโยกไปนัวโยกไปอย่างแรงนะถึงอย่างว่าเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ตอนเปล่าโยกลบก่อนพอตอนเปล่าโยกลบเอาวิ่งไปนู่ ถึงพอว่าลมมันซ่านะปัดอยู่นานชวมเป็นชั่วโมงเลยรอบหลังนี่ชั่วโมงเลยพอว่าลมมันซ่าเบาแล้วอาจารย์ก็มาแล่คือมันกองอยู่ตรงเนี้ยหมดแล้ว ถึงหัวไอ้นั่นยีบอยู่นะมันตรงแกตรงนั้นนะถึงหัวเจ้ตัวอยู่ว่างนั่นนะ อยู่ว่างคอกตรงนั้นนะหัวมันยีบอยู่ตรงนั้น ก็เหี่ยวหัวออกก็ว่าวายต่อเช้านะมันไม่เปลือมันไม่ตายแล้ว ถึงก็เลยวายลุงเช้าถึงก็ไปเล่เมที่บ้านนู้น บ้านทางนู้นเมอยู่คนเดียวเม แต่ว่า ของแม่ที่ให้สาวแต่กระเบื้องนะตัวบ้านนั้นยังอยู่
ลูกลูกเล็กไม่ ไม่ยักที่ผมมาที่ลูกก่อน
มาเดเดี๋ยว
มาเดี๋ยวก่อน ถึงเบอร์ที่ลังมันเล่าสักกี่นาทีแล้วคิดนาทีได้ถ้าดีว่ามันมันยึดไว้
ไม่มีอะไรเลย
เออเราที่ว่าอย่างมาก
เดี๋ยวตัวเอง
แม่มันมาเดี๋ยวกันดู ที่เล่นใส่ข้าวดูมันมันโหถึงกับ ลุงลงมาเห็นว่ามันเงียบเลยลงมาถึงดับบ่อเล็กเนี่ยปิดไว้ ปิดข้าวปิดเลยแล้วพอนั่งระหว่างสบายแล้ว ถึงมาเดี๋ยวเดี๋ยวมานู่นกันนี่ มาเดี๋ยวนู่นเที่ยวฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวนู่นรายการบอลบอกไม่ถูก
ฉันหนังเลย
หักพังหมดมาบอกมานู่นเลยมาชนด่านู่นด่า
ลันเล็บลันเล็บต้องลันคนเป็นห่วงเลย
ต้นยางแล้วนั่นมา
เปลี่ยนหนังเลย
มาแดงเป็นลำเหมือนเนี่ยว่านะเปิดหน้าต่างเลย
เลือตั้งเดี๋ยว เอาหมดไปตั้งเกตเลย
นะ
ตอนแรกคือล้นล้นใหญ่ละนี่พอทีหลังมันตบหน้าต่างนูล้นมัน ปาดไม่ด้วยเดี๋ยวนี้ก้าวทุงปลึงปลึงปลึงเลยเม็ด จบ แต่ว่าคือมันมีดีอย่างก็คือบ้านผมมันมีจันทองคือเมืองมันลงนู่ผมมันนอนอยู่ใต้ตุ้นนั่นเอง
ตัวล่างนู้นหมดได้ตึงกับผีใจมาล่างนี้นะตึงกับลูกชายว่า แม่ก้าวอยู่ใต้เตียงก้าวอยู่ใต้เตียง กันนั่นแหละที่ได้โลดที่ว่านั่นอยู่กับก้าวอยู่ใต้เตียงอันนี้เนาะ ตึงกับไม้ไม้ที่ได้บริเวณเนี้ยกะตีไอ้เนี่ย ตีก้า ตึงอันนี้ปว่าในมาอยู่ล่างนี้กันเล่นลบก็ไปอยู่นูลาวอยู่ไม่ได้ นั่นแหละหมดเลยรั่วจัด
คนนู้นก็เยียบคนนี้ก็เยียบเยียบกันเม็ดก็ตกใจกันนะตอนไม้เลยฮักเม็ดเลยเต็มเม็ดเลยฮัก ไปยบบานลังนัวบานลัง ทางนาตรงนัว
แล้วแต่เขาช่วยเหลืออะไร คือไม่เรียกร้องเขาช่วยอะไรได้ก็คือให้เขาช่วยเพราะว่าเรา เอาเดี๋ยวก็ท่วมมามากแล้วนี่มาว่าอีมาเรียกร้องว่าเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นี่ไม่เรียกนะแล้วแต่ความช่วยเหลือเขาจะมีให้ ไม่ไม่ไม่เรียกร้องว่าก็ต้องเอาไอ้นู่นมาให้เอาไอ้นี่มาให้เพราะว่าว่างอีถึงมาเรานี่เดี๋ยวก็ท่วมมามากแล้วนะแล้วแต่ความช่วยเหลือก็มีให้แต่นั้นเนี่ย
นี่แหละช่วยนี่ลูกไม้เบื้องอะไรแบบนี้ตำบ้านก็ได้อาศัยโกนแบบนั้นแหละ แบบว่า อีอีมุงล่างนี้เลยโกนแต่ว่าล่างนี้ก็คอยว่ากันแล้วนะ นั่นแหละ ก็ได้ที่อยู่ที่โน่นโกนนี่ เพราะว่าไม้มันก็เสียหายมันกันแต่ว่าเสียหายไม่มากที่ช่วงช่วงล่างนี้นะ ถึงกับคอยเอาไม้นี่ลูกซ่อมเซมไหมกันนะ ถึงกับพอได้พักอาศัยล่างนี้โกนถึงอันนี้อุปกรณ์ในบ้านนี่ก็สร้างออก ทำใจได้สร้างตัวเด้ยสองปีสามปีก็ค่อยว่าอะไรนั่นนะ